มีอะไรทำนี่ไง
มันกำลังไข่อ่ะ
ไหน
อืม
ของใครล่ะ
อืมมันกำลังมันออกไข่
ก็มันออกมัน มันคงหาที่ออกลูกกันอยู่นะ ใช่
อืม เป็นผีเสื้อที่ใหญ่มาก
ไม่ไปไหนอะไรเพราะว่าไข่มันอยู่ตรงนี้ เกิดสิ้นเดือนพอดีเลยลูก
เท่าเท่าฝ่ามือเลย อัพขึ้น youtube เลย
เห็นอยู่ออกมา ที่ทำปีกมันหัก
ไม่ครับไม่ครับ
ยังไงเป็นอย่างนี้ดูนะ